สะภะคะวะโตอะระหะโต
ไว้รับรองท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านเรียนเชิญทุกท่านรับอาหารว่างของว่างจากทางคณะเจ้าภาพ ก่อนที่จะได้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพในครั้งนี้นะครับ ขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ
ที่ยังเป็นความสวยงามของฉันเสมอ ที่จะเป็นความสวยงามของฉันเสมอ
ครับได้จบลงไปแล้วนะครับ บทเพลงที่คุณแม่ ลูก หรือทางคณะเจ้าภาพประกอบด้วยบุตรธิดา จะมีการเปิดเพลงนี้ให้คุณแม่ฟังทุกๆวันในระหว่างที่ ท่านยังมีชีวิตอยู่ และในวันนี้ทางคณะเจ้าภาพ มีความประสงค์ที่จะให้ทุกท่านน้อมรำลึกถึง ดวงวิญญาณของคุณแม่นะครับ
ภะนาคานัสสะนังพนาคา พุทธัสสะ Katamo rūpaṃ? Yaṅkiñci rūpaṃ
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi
พุทธศักราช 2568 เวลา 13 นาฬิกา ณ ฌาปนสถานกองทัพอากาศ เมรุ 2 วัดพระศรีมหาธาตุ ในนามคณะเจ้าภาพซึ่งประกอบด้วยบุตรธิดาและครอบครัว ขอกราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระเดชพระคุณพระธรรมวชิรญาณวิสิทธิ์ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดปทุมวนาราม ที่เมตตาเดินทางมาร่วมในพิธีสวดพระอภิธรรมในคืนนี้ และขอขอบพระคุณท่านประธานในพิธี พณท่านสมศักดิ์ ปริศนานันท ครับ เมื่อถวายเครื่องไทยธรรมเสร็จแล้ว รอรับผ้าบังสุกุลจากเจ้าหน้าที่ด้านหลังนะครับ
Saṅgahitaṃ asaṅgahitena asaṅgahitaṃ sampayogo.
Sammāsambuddhassa.
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi.
Abhisaññūhitvā abhisaṅkhipitvā ayaṃ vuccati rūpakhandho. Saṅgaho asaṅgaho saṅgahitena yo.
Bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno
Rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.
โอเคครับ หนึ่ง สอง สาม ครับ ครับ ขออีกทีนะครับผม หนึ่ง สอง